สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำ Eco ค่ะ ให้ชมนะคะ ประหยัดค่ะ สายประหยัดนะคะ ต้องจัดแล้วค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เท่านั้นนะคะ ประหยัดมากๆ พื้นที่ใช้สอยก็กว้างเลยทีเดียว Nissan almera ค่ะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เจ้าของซื้อสดที่ศูนย์ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสอง อี เอส ไมล์แท้เพียง เก้าหมื่นแปดพัน โล เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน รถไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะคะ และเจ้าของยังดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ พาเข้าศูนย์นิสสันตลอดเลยทีเดียว ล่าสุดก็เพิ่งทำแอร์มาจากศูนย์นิสสันค่ะ หมดไป สามหมื่น กว่าเลยทีเดียวนะคะ เปลี่ยนใหม่มาให้ทั้งหมด ท่านใดสนใจกำลังมองหารถไปใช้นะคะ เล็งๆรุ่นนี้กันอยู่นะคะ คันนี้นี่สมบูรณ์พร้อมใช้แล้วค่ะ เจ้าของเก็บงานมาให้อย่างดี คุ้มสุดๆนะคะ ราคาตัดสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถมีประกันชั้น สาม ด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมนะคะ รถอยู่โคราช สนใจคันนี้เข้าไปตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อโทรไปตามเบอร์โทรใต้คลิป เพื่อนัดหมายวันเวลาค่ะ แอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ